Blues Lick Blues Vamp วันนี้นะครับก็คือ ผมจะแนะนำบลูส์ที่ทางนิ้ว เอามาใช้บ่อยๆ บนคอร์ด E7 ก็ใช้สเกล E Blues ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็คือคอร์ด E คอร์ด E เพราะฉะนั้นเวลาเดินเบสเนี่ยผมก็จะเดินเบสสาย6ด้วยนิ้วโป้งแบบนี้ไปเรื่อยๆ อาจจะ mute เสียงให้สั้นๆหน่อย หรืออาจจะปล่อยให้ยาวๆก็ได้แล้วแต่ใครจะชอบนะครับ แล้วก็ใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลาง หรืออาจจะนิ้วชี้อย่างเดียวในสไตล์บลูมักจะใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางเป็นเล่น แม้แต่คอร์ดนะครับ ก็จะใช้นิ้วชี้ในการตวัดแบบนี้ ส่วนคอร์ดที่ผมเล่นก็คือคอร์ด E7 ที่หน้าตามันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมคล้ายๆกับคอร์ด D7 อันนี้ D7 อันนี้ E7 เบสก็เป็นสาย 6 แล้วก็เวลาเล่นเนี่ยผมจะมี chromatic passing มาด้วย พยายามให้เสียงเบสดำเนินไปเหมือน metronome อย่าให้มันเร็วขึ้นหรือช้าลงครับ บางคนเล่นแล้วบางทีเบส เล่นเร็วขึ้นหรือช้าลงหรือคล่อมจังหวะ ลงเบสแล้วก็ บางคนก็อาจจะใส่ลูกเล่นอื่นๆเข้าไปเช่น trill หรือ hammer on pull off อันนี้จะเป็นสไลด์ด้วยนิ้วก้อย บนคอร์ด E7 เหมือนกันนะครับ Vamps ก็คือการเอาทางนิ้วเหล่านี้เป็นแม่แบบในการเอาไปประยุกต์ใช้อาจจะเปลี่ยนทิศทางนิดหน่อย ซึ่งก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้ตามไอเดียของแต่ละคนแต่ว่าเวลาเป็นคอร์ดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็พยายามใช้ vamps หรือเสียงของสเกลนะให้เข้ากับคอร์ดนั้นๆอันนี้วันนี้ผมสอนแค่คอร์ด E7 ก่อนเดี๋ยวคราวหน้าจะมาสอนที่คอร์ด A7 บ้างนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะสอบถามหรือว่าศึกษาวิธีการเล่นอะคูสติกบลูส์ในคีย์ E หรือคีย์อื่นๆเนี่ยก็สามารถสมัครสอบถามได้แล้วก็ จะสามารถสมัครเรียนกับผมได้ด้วยนะครับเรียนก็เป็นเรียนผ่าน Zoom ผ่าน Microsoft Teams เจอกันสักสัปดาห์ละครั้งนะครับแล้วก็อาจจะมีลูกเล่นมีเพลงต่างๆที่เอาไว้ใช้กับเบงบลูส์ไม่ว่าจะเป็นE Blues A Blues หรือว่าเป็น Slide Blues ที่เล่นกับสายเปิด Open G Open D ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้ทาง LINE เอกชะเอมนะครับ AKECHAEM.